สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยุต่างประเทศเนาะแล้วก็บสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางเอฟซีทางฝั่งไทยเบอร์สุขุสุคนด้วยเนาะพอดีมีทางเอฟซีไทยแล้วก็เอฟซีลาวเนาะอันไล่แชร์เรื่องนี้แล้วก็ได้ส่งเข้ามาทางอินบ็อกแน่เนาะเป็นเรื่องที่การไส้รถไส้ถนนเนะาะเรื่องนี้เกิดยุทางทางนาแลของแขวงเนาะหลวงน้ำทาเนาะ ทางนี่นะมันสร้างขึ้นมาตั้งแต่สองปีที่แล้วเนาะสร้างกับว่นแล้วจากเทือจนหน้าแรง้งหน้าฝนแล้วก็เข้าหน้าฝนแล้วก็เข้าหน้าแล้งอีกแล้วเนาะบนหน้าเสื้อว่าจิปลปวยปากะเลยได้ป่านนี้เนาะไปเบิ้งคลิปวิดีโยก่อนเนาะลอยโยกยอยเดินลุยกเ รถบรรทุกที่แก่เครื่องแก้ของที่แล่นพานแถวนั้นกับบคิดเก่งใจผู้เท่าผู้กแก่เด็กน้อยแถวนั้นในบ่เนาะหรือว่าคนเงินสารบ้านซองท,อที่อยู่อาศัยติดเข็มทางในบ่อเฝ้าเล่นไปมองโลกติบนะ่เนาะจึงบ่หบอว่ามองใดควรลุดพ่นความไวมองใดควรเล่นด้วยความไวนะ ขาคิดว่าผูู้เท่าผูกแก่เด็กน้อยที่นั่งเล่นแคมทางเหอนติดแคมทางนะก็คิดว่าปอดเขาคือจีบเหลือล่ะล่ะคือจีเต็มแต่คีฟุน่นเบิ่งจจะคลิปวิดีโอนี่รถเล่นไวปะนนนะ้านามันจะเห็ุให้เกิดอันตรายขึ้นได้ทุกเมือ่อนะจากคอมเมนต์หลๆคอมเมนต์ที่ค่อยเขาเบิ่งกับคอมเมนตแต่คันเดียวเนี่ยเนาะมันมีหลายคัน กันแล่นใบคือกันพอเล่นผ่านไปคกันคีฟุ่นทันไงกุ๊บทั้งเขาเืินเขาทั้งส่บูเทาบุกแกเด็กน้อยที่นั่งอยู่แถวนั้นหรือว่าเข้าเืินซานบ้านซ่องเบิ้งเืินซานบ้านซ่องขอจนได้ปิดอยู่เงียบเห็นใจคนอยู่แถวนั้นแน่เนาะการที่ใส้รถใส้ถนนนะเจ้าจะเอาแตโซเฟอร์ตีนฟรีควรจะมีน้ำจิตน้ำใจให้กันแน่เนาะฮู้บับแถวนั้นเป็นหมู่บ้าน นี่อันนี้หน้าแรงเนาะจังน้อยเขาหน้าฝนนี่กระชีเป็นมีแต่ขี้บวก,กมีกระชีขี้ตุ่มลดแล่นกระชีฟง,งเขาเฮือนซานบ้านซ่องก็คือเก้ายังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะลงไปแก้ไขลงไปเบื้องแนนลงไปติดป้ายสเสแนะบควลดพ้นคมไวจํากัดคมไวให้เขาแน่เนาะแล้วก็กรุณาไปใส่ทางไฟให้เขาแน่เพราะกลางค่ำกลางคืนนะ่ะ ถ้าเกิดรถเล่นผ่านแบบนั้นเนาะมันก็อันตารายพออยู่ประเทศลาวหันยังเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกางบ้านอยู่หรือว่าอาจจะมีเด็กน้อยกางคำํำเด็กน้อยพุทาผูแก,ก่ออกมากลางถนนมันก็อันตรายเพราะมันมืดแล้วรถมาเล่นไวอีกนะมันจะได้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆเห็นใจคนที่เขามีเือนติดแคมทางที่เขาอาศัยอยู่แถวนั่นเนาะ บางคนนี่อยากเปิดห้านขายเครื่องที่ติดแคมทางนั่นกับเขาคือีิบ่อยากเปิดหรอกเพราะย่านบ่มีลูกค้าเมืองสภาพกีฟุ่นง่ายปะนั่นเนาะเป็นให้สุขภาพของพวกเขาบอดีถ้าเกิดมาคีฟุ่นงเขาเต็มดังแบบนั้นสูดเข้าไปดมเข้าไปทุ่งมือทุ่งมือทุ่งมือเนาะมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพเห็นใจผู้เท่าผู้แก,เก่เด็กน้อยแน่เนาะเห็นใจมนุษย์ ห่วมโลกอันแนเน,เนอะอาะจะสะแตกหลายเงินภาษีฮันระบุได้เห็ดอย่างให้เขาฮะนะลงไปเบิ่งแน่ความเดือดห้อนของปะสะโซนฮะนะออกจากห้องแอรแล้วลงไปเห็ดเปียกน้ำสะนั่นแล้วใส่ใจปะสะโนแน่ไปติดป้ายจำกัดความไวบวกกัติดไฟแดงใส่ไปรถแถวนั้นนะถึงแม้บ้านนอกก็ย่าเนาะทางมันแคบอยู่แล้วเนาะแห้งจะมาแล่นรถอันความไวแบบนั้นฮะนะ ถ้าเกิดเป็นยุตต่างประเทศหรือว่า,าบ้านใกล้เคียงเคียงนี่เขาก็จิจากัดความไหวให้เล่นไปสามสิบหรือว่าสี่สิบเท่านั้นเขาจะบม่ให้เล่นไวเกินนี่เพราะว่าเขากุย่านเกิดอุบัติเหตุเนาะก็จะให้เล่นความไหวอยู่ประมาณนี้และเขาก็สิใช้ไฟแดงอีกเพื่อลดพ้นการเกิดความสุ่นเสี่ยงความเสียหายเนาะบุมิภัยเราย,ยังให้เกิดความเสียหายโบยังและกับโบมิภัยยังให้เกิดอุบัติเหตุฉะนั้นแลยวควรใส้ใจเนาะ ควรจะพัฒนาเรื่องแบบนี้แน่ใกล้จะเข้าหน้าฝนแล้วเนาะเดี๋ยวนี้นะพราะเขาหน้าฝนกระทางมันสิจะเป็นบวกเป็นลุมไปนะและอีกอย่างหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะที่เขาห้องเฮียนมาก็คือกันอันนี้เรื่องนี้นะเป็นเรื่องอุโมงค์อันที่สร้างอุโมงค์ขึ้นไปทางด้วยรางเบียงนะคือกรุณาติดไฟอุโมงค์แน่เนาะมันอันตรายหลายที่สุดเลย เฮ็ดยังพอะเฮ็ดแต่ว่าเล้วติดเล้วมือแล้วก็เล้วไปติเฮ็ดให้มันละเอียดเนาะมันอันตรายเพราะทางเข้าไปอุโมงถ้าเกิดว่ากลางค่ำกลางคืนหรือว่าตอนสวยเวลาเข้าไปอุโมงมันสิมืดมันบอกควรจะมีไฟควรจะมีไฟต้องให้มันเป๊ะๆก็ควรจะส้มเพราะมันสําคัญร้ายเนาะถ้าเกิดว่าบ้านอื่นเมืองอื่นเขามาเที่ยวเขามาเห็นก็าขับรถผ่านไปแถวนั่นด้สะเขาที่เอาไปว่าไปว่าได้แบ็นประเทศเราเป็นแบตเตอรี่ของเอเชีย ของอาเซียนเป็นอย่างไฟอุโมงคือบมิติสไส้มันมีความเสี่ยงให้เกิดอุบัติเหตุหลายที่สุดไหนอย่าคิดว่าเล่นๆเนาะชีวิตของทุกคนมันสำคัญในการไส้รถไสนน้ถนนพวกการขับรถเข้าไปอุโมงนี่นะมันมืดแบบนั้นเนาะมันอันตรายหลายที่สุดบอกเลยเพรบะาถ้ารถฟังเนึ่งกับเล่นมาด้วยความไวฟังนื่งกับเล่นไปด้วยความไว และอุมโมงค์โมแมนว่าส,สิอุมโมงค์ใ่ญ่อุมโมงค์มันกับอุมโมงค์น้อยแคบบมเมนวัาส,สิเลนใ่ายนะตุ้มเข้าไปในเจ็บได้ออกไปเบิ่งแนบ่กลมเลือดห้อนของปสัสสาะโนธนาอย่าเห็นให้บ้านอื่นเมืองอื่นหอดมาเห็นแล้วแทนที่จีว่ามีทางด่วนแทนที่จะสะดวกสบายก็เป็นตาย่านเข้าไปตื้มเฮ็ดสร้างอุมโมงค์ขึ้นมาย่างดีก็บบ่มีไฟติดใ้อุอันในอุมโมงค์ เขาจิ้หัวล้อเย่เอาได้อุโมงก็ว่าแม่นมาอุโมงไก่เนาะมันเป็นเพียงอุโมงระยะสั้นเองกรุณาติดไฟใส่ให้เขาแน่ให้ปลาสะสนแน่เพราะทุกคนเขาเดือดห้อนคนที่ใส่รถใส่ถนนเขาเดือดห้อนอีดีเขากระหักชีวิตของเขาเนาะเพราะว่าการที่เกิดอุบัติเหตุมาหัน มันก็ให้เกิดความสูญเสียภัยๆก็บ่ายากให้มีความสูญเสียเกิดขึ้นบบเจ็บน้อยกับเจ็บหลายบางครั้งก็เกิดแก้การสูญเสียขึ้นมานควรใส่ใจในสิ่งที่ปัะสสาะโนเขาเดือดห้อนแน่ควรลงเฮดเปียกควรไปเบิ่งแน่และค่อยกระหวับบงว่าคือจะได้เห็นการแก้ไขเรื่องนี้เกิดขึ้นเนาะเพราะมันเป็นความเดือดห้อนของปัะสานอีหลีของคนที่ไส้รถไส้ถนนเนาะ แลวก็ของคนที่อยู่อ้มข้างแถวที่ติดทางการุณาอำนวยความสะดวกให้พวกเขาได้เพื่อความปลอดภัยเนาะบางทีเมื่อนึงเมื่อดีขึ้นดีอาจจะมีครอบครัวของพวกเก้าขับรถผ่านไปทางนั้นก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้เนาะหรือว่ามีอันครอบครัวพวกเก้าที่อาศัยยุ่อการ ถนนแถวนั้นเนาะกลารข้ามกลางคืนพวกเขาอาจจิไปใต้กบใต้เขียดย่างออกไปขับรถออกไปก็อาจจะเกิดให้ก็เกิดให,ให้มีการสูญเสียขึ้นก็นได้นะสะนั้นเร้วกวรใช้ใจลงไปเบิง้งพอเห็นอย่างได้กรเฮ็ดพอแก้ไขได้พอแก้ขไอกขยอย่างได้ก็แก้ไขให้เขาแน่นะคิดซะว่าเห็นแก้มนุษย์ร่วมโลกเดียวกัน